บทที่ 13 นายแค่ป่วย นอกเมืองต้าซิงเด็กหนุ่มวัย 17-18 ปีห่อตัวด้วยขนสีขาวราวกับหิมะในช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงที่หนาวเย็น ขนสุนัขจิ้งจอกปกคลุมผิวสีขาวราวหิมะของเขา ยิ่งทำให้เขาดูน่าสงสารมากขึ้น แน่นอนไม่นับรวมเซียวเซินเว่ย นี่คือโอเมก้าคุณภาพสูงซึ่งแม้แต่เซียวเซินเว่ยยังต้องยอมรับ แต่ถึงอย่างนั้นเซียวเซินเว่ยก็ยังรู้สึกว่าเจ้าหมอนี่เกะกะสายตา โดยเฉพาะตอนที่ยืนอยู่บนกำแพงเมือง มองมายังฝั่งนี้ด้วยสายตาร้อนรนราวกับจะทะลุผ่านกำแพงมาให้ได้ แล้วเขาก็ได้แต่มองอย่างช่วยไม่ได้เมื่อเห็นโอเมก้าคนนั้นเดินลงมาจากยอดกำแพงเมือง พร้อมกับองครักษ์สองคนเดินตรงมาทางพวกเขา มาทำไม เซียวเซินเว่ยเริ่มหงุดหงิดรีบเอื้อมมือไปกุมมือของหลงหยินที่อยู่ข้างตัว หลงหยินไม่ได้ปัดมือออกแต่กลับลังเลแล้วกุมมือนั้นไว้ ทำให้เซียวเซินเว่ยรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย โอเมก้าฝั่งตรงข้ามวิ่งมาอย่างเร่งรีบ ใบหน้าแดงเรื่อจากการวิ่งหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะสั่งให้องครักษ์นำพี่น้องซามินออกจากรถ แล้วโค้งคำนับอย่างสุภาพต่อคนอื่นๆในรถ ขอบคุณมาก ค่าตอบแทนจะส่งไปในไม่ช้านี้ขอบคุณสำหรับความทุ่มเทอันยากลำบากของพวกคุณ ผิงฮั่นไห่พยักหน้ารับงานก็ต้องทำงานไม่มีอะไรจะพูดเขาไม่ได้สนใจโอเมก้าคนนี้เลย พวกเขาเริ่มดึงดูดสายตาของคนรอบข้างเพราะซากสัตว์ที่ลากอยู่หลังรถ ไม่อยากเสียเวลาแต่โอเมก้ากลับยังไม่ยอมไปยืนมองหลังรถแล้วก็ชะโงกมองเข้ามาในรถดูเหมือนจะลังเลที่จะพูดอะไร มีอะไรอีก ผิงฮั่นไห่เริ่มหงุดหงิด ถังชิวบาดเจ็บหนักต้องรีบรักษาโดยด่วน ไม่ขอโทษ โอเมก้าหน้าแดงแต่ไม่ได้มองหลงหยินกลับมองไปที่เซียวเซินเว่ย หมาป่าสีขาวไม่ได้มาด้วยเหรอครับ ไม่มามันโง่เกินกลัวพามาด้วยแล้วมันจะหลงหายไป เซียวเซินเว่ยตอบ การเป็นซอมบี้ต้องซื่อสัตย์นี่คือเหตุผลจริงๆที่เขาไม่พาชาโคลามาด้วย อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอ๋องั้นเหรอครับ โอเมก้าดูผิดหวังก้มหน้าพึมพำว่า ผมยังซื้ออาหารกระป๋องสำหรับสุนัขมาให้มันด้วย เซียวเซินเว่ยหือ รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ หมาไม่มาทำไมถึงผิดหวังล่ะ งั้น ช่วยเอานี่ไปให้มันได้ไหมครับ โอเมก้ายื่นถุงหนึ่งมาให้เขาข้างในมีอาหารกระป๋องหลายกระป๋อง ดูเหมือนทำเองด้วย เซียวเซินเว่ย เครื่องหมายคำถามสีดำ .jpg ทุกวันนี้คนยังแทบไม่มีอะไรจะกินแท้ๆไม่มีใครจะเสียเวลามานั่งทำอาหารหมาแบบนี้ นอกจากพวกลูกคุณหนูมีเงิน โลกนี้ไม่เคยขาดชนชั้นและครอบครัวเขาก็อยู่บนสุดของห่วงโซ่ชนชั้นนั้น ในขณะที่เซียวเซินเว่ยยังเป็นซอมบี้งุนงงสับสน เขาก็ไม่ได้ยื่นมือไปรับทันที โอเมก้ายื่นมือมาอย่างเก้เก้กังกังแก้มแดงจัดแล้วยัดถุงอาหารหมาใส่มือเซียวเซินเว่ยผ่านหน้าต่างรถ ก่อนจะวิ่งหนีไป ถ้ามีโอกาสฉันจะไปดูมัน เสียงเด็กหนุ่มค่อยๆจางหายไป เซียวเซินเว่ยมองอาหารหมาในอ้อมแขน แล้วเริ่มสงสัยในชีวิตซอมบี้ของตัวเอง ทุกวันนี้หมาได้กินอาหารกระป๋องที่คนยังไม่กล้าแตะได้ด้วยเหรอ ไม่สินั่นไม่ใช่ประเด็น จุดจุดจุด หรือว่าก่อนหน้านี้เขาเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ถังชิวเห็นเครื่องหมายคำถามเต็มหัวเซียวเซินเว่ย ก็เกาหลังหัวแล้วพูดว่า นายไม่รู้เหรอ ไม่กี่วันก่อนซ่งซีเด็กเมื่อกี้นั่นแหละเพราะมีคนบอกว่าเห็นหมาป่าตัวเมียในดินแดนรกร้าง เขาก็เลยเบี้ยวนัดดูตัวแล้วโพสต์รับสมัครคนพาออกไปขโมยลูกหมาป่าในดินแดนรกร้างเลยนะ สุดท้ายโดนฝูงหมาป่าจับได้มันวิ่งไล่เขาเกือบครึ่งทุ่งแล้วดันไปเจอกับฝูงซอมบี้อีกเคราะห์ร้ายยิ่งกว่านั้นคือซ่งซีเข้าสู่ช่วงฮีสพอดี แล้วไม่ได้พกสารยับยั้งอะไรมาเลย ว่ากันว่าพวกที่ตามไปตายเกือบหมด เขาเองก็หลบไปอยู่ที่ซีจีแล้วบังเอิญเจออัลฟาสองคนช่วยไว้ ก็คือพี่น้องคู่นั้นที่เจอระหว่างทาง ถังชิวเงียบไปหันไปมองเซียวเซินเว่ยกับหลงหยิน แล้วสุดท้ายสายตาก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าเซียวเซินเว่ย เบต้าที่มีไซบีเรียนฮัสกี้แล้วใช้แผ่นประตูฟาดซอมบี้นั่น ไม่ใช่นายหรอกนะ เซียวเซินเว่ย แสดงว่าทั้งหมดมันคือความเข้าใจผิดของเขาเอง หมอนี่มันคลั่งหมาแล้วสิ่งที่เขาจ้องวันนั้นไม่ใช่หลงหยินแต่เป็นชาโคที่หมอบอยู่ข้างหลังเขางั้นเหรอ นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเนี่ย เซียวเซินเว่ยไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกตัวเองตอนนี้ยังไง ถ้าจะให้เปรียบเทียบเขารู้สึกว่าต้องกินขากระต่ายอบน้ำผึ้งสัก10 มื้อถึงจะเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำของสุนัขที่กินไม่อิ่มได้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เหมือนกับว่ามีใครบางคนคอยจ้องจะขโมยของกินในบ้านคุณทำให้คุณหวาดระแวงตลอดเวลาแต่สุดท้ายกลับพบว่าคนคนนั้นไม่ได้สนใจของกินเลยแค่หลงรักเจ้าตัวแสบของบ้านคุณเท่านั้นเอง เซียวเซินเว่ยขำกับการเปรียบเปรยในใจของตัวเอง เป็นหมาที่น่าสงสารมากสถานะจากเสบียงสำรองอันดับสองตกต่ำลงมาขนาดนี้ แต่ถึงยังไงเจ้าตัวแสบก็ยังใช้ประโยชน์ได้ดีตอนห้องน้ำตัน ชาโคก็ยังมีความสามารถพิเศษของมันอยู่ เช่นโง่มากขนร่วงมากโลภมาก แต่เมื่อเซียวเซินเว่ยกับหลงหยินกลับถึงบ้าน พวกเขาก็พบว่าชาโคมีความพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง คือ การทำลายล้าง เซียวเซินเว่ยมองความพินาศในห้องเก็บของ เบาะฟองน้ำถูกแงะจนกระจายผ้าห่มบางๆถูกฉีกเป็นริ้วกลอนประตูโดนกัดผนังห้องมีรูขนาดใหญ่ เขาค่อยๆเอื้อมไปจับอาวุธที่เพิ่งได้มาใหม่ คนกับหมามองหน้ากันอยู่2 วินาที ชาโคก็ส่งเสียงเอ๋งแล้วหันหลังวิ่งหนีทันที เซียวเซินเว่ยที่อยู่ข้างหลังคว้าแผ่นประตูแล้ววิ่งไล่ตาม หลงหยินกับผิงฮั่นไห่ห้ามไม่ทัน คืนนั้นพาดหัวข่าวของต้าซิงโมบายนิวส์รายงานว่า ช็อก หนุ่มไล่ฟาดไซบีเรียนตอนดึกเพราะอิจฉาที่หมาได้กินอาหารกระป๋อง เซียวเซินเว่ยโมโหมากจนขว้างโทรศัพท์ทิ้งแล้วกระโดดลุกขึ้นด่าลั่น ขายหัวมันเสีย ฉันมีหลงหยินอยู่แล้ว ฉันจะไปอิจฉาเจ้าโง่ชาโคทำไม หลงหยินทำอาหารอร่อยกว่าอาหารกระป๋องนั่นอีก ใช่อุปสรรคด้านภาษาหมดไปแล้วถึงขั้นด่าเป็นภาษาถิ่นเสฉวนได้เลย ลุงข้างบ้านนั่งจิบชาอยู่ตรงระเบียง พอมองไปยังหน้าต่างฝั่งตรงข้าม เห็นเซียวเซินเว่ยที่ดูเหมือนคนบ้าหน้าขึ้นสีแดงกำถือมีดทำครัวอยู่ ก็ได้แต่ส่ายหัว ก็บอกแล้วว่าเลี้ยงฮัสกี้ไม่ได้ ไม่งั้นทั้งหมาทั้งเจ้าของต้องบ้าแน่ๆ ดูสิเจ้าของหมาบ้าไปอีกคนแล้ว ขีดขีดขีด คืนนั้นพวกเขาทั้งสี่คนกินข้าวที่บ้านของหลงหยินกันจนท้องแทบแตกเดินแทบไม่ไหว ฝีมือทำอาหารของหลงหยินนั้นยอดเยี่ยมเป็นเลิศ แม้ว่าเขาจะไม่เคยแสดงฝีมือในที่สาธารณะ แต่ก็ขึ้นชื่อในชุมชนใกล้เคียงหลายแห่ง เนื้อสัตว์ที่ล่ามาได้หลงหยินเลือกเก็บเฉพาะส่วนที่ดีที่สุดไว้ ที่เหลือก็ส่งไปขายที่ตลาดตะวันตก ซึ่งทำให้เกิดความฮือฮาไม่น้อย ในโลกยุคสิ้นโลกนี้สัตว์กลายพันธุ์ขยายพันธุ์กันอย่างบ้าคลั่ง และไม่มีรายชื่อสัตว์ต้องห้ามในการล่าสัตว์ ถึงแม้ว่าหมีและเสือจะล่ายากแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนล่ามันได้มาก่อน หนังสัตว์พวกนั้นถูกเก็บไว้แล้วส่งไปในเมืองเพื่อให้ร้านเฉพาะทางฟอกหนัง แล้วเก็บไว้ใช้สำหรับฤดูหนาว เมื่อไม่มีระบบทำความร้อนส่วนกลาง ฤดูหนาวจึงยากเป็นพิเศษการพึ่งหนังสัตว์เพื่อให้ความอบอุ่นเป็นสิ่งจำเป็น คืนปลายฤดูใบไม้ร่วงนั้นพัดเอาความหนาวเย็นมาเล็กน้อย ทั้งสี่คนที่กินอิ่มแล้วรวมถึงซอมบี้อีกหนึ่งนั่งห่มผ้าห่มหน้าโต๊ะกาแฟ เล่นไพ่กันภายใต้แสงสลัวจากโคมไฟดวงเล็ก ในเมืองไม่มีเครื่องผลิตพลังงานขนาดใหญ่มากนัก ไฟฟ้าจึงมีจำกัดตอนกลางคืนจะมีการตัดไฟหากต้องการใช้ไฟต้องจ่ายเงินเพิ่ม แต่เห็นได้ชัดว่าเซียวเซินเว่ยกับหลงหยิน ยาจกทั้งสองไม่สามารถจ่ายค่าไฟเสริมแพงๆได้ พื้นที่ที่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็จำกัดแค่ในเมืองเท่านั้น และข่าวสารก็เต็มไปด้วยเรื่องไร้สาระในเมืองต้าซิงตลอดทั้งวัน แต่เซียวเซินเว่ยก็นั่งดูอย่างเพลิดเพลิน ถังชิวเอนตัวซบอยู่บนไหล่ผิงฮั่นไห่ นอนเกลือกกลิ้งด้วยความง่วง เขาโยนไพ่ใบสุดท้ายลงไปหาวหนึ่งทีแล้วปาดน้ำลายที่มุมปากออก ง่วงแล้วเลิกเล่นละนะ พูดจบก็กลิ้งตัวขึ้นโซฟาห่มผ้าห่มซุกหัวลงกับแขนตัวเองแล้วปิดตา ห่มให้มิดหน่อยอย่าเตะผ้าห่ม ผิงฮั่นไห่ผลักเท้าเหม็นๆที่ถังชิวยื่นมาแหย่ใส่ออกห่มผ้าให้เรียบร้อยแล้วลุกไปอีกฝั่งของโซฟา เซียวเซินเว่ยมองซ้ายมองขวาก่อนจะเดินตามหลงหยินเข้าห้องนอนใหญ่ มองเตียงนุ่มๆอย่างไม่แน่ใจ จนกระทั่งหลงหยินหน้าแดงเล็กน้อยแล้วดึงเขาขึ้นเตียงให้นั่งลง เซียวเซินเว่ยถึงได้เอนตัวลงไปในผ้าห่มนุ่มๆอย่างเก้ๆกังๆ เขานอนหันหลังให้หลงหยิน มีเสียงเบาๆดังขึ้นด้านหลังพร้อมกับมือที่ช่วยดึงผ้าห่มขึ้นให้ เขาได้ยินเสียงลมหายใจของหลงหยิน กลิ่นมิ้นเย็นๆอยู่ใกล้แค่เอื้อมเซียวเซินเว่ยรู้สึกว่าบริเวณต่อมฟีโรโมนที่ต้นคอเริ่มอุ่นขึ้น ความรู้สึกตอนที่นอนเบียดกันบนโซฟาคราวก่อน มันแตกต่างจากตอนนี้โดยสิ้นเชิง เซียวเซินเว่ยไม่รู้ว่าทำไม มันเหมือนกับความรู้สึกเป็นเจ้าของหลงหยินโดยไม่มีเหตุผล เขาไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่เขาเริ่มรู้แล้วว่ามันต่างจากความอยากเป็นเจ้าของแบบที่รู้สึกกับอาหาร ความรู้สึกกว่าควบคุมสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เซียวเซินเว่ยหงุดหงิดเล็กน้อย หลงหยิน เขาเรียกเบาๆ อืม เสียงในลำคอเบาๆดังมาจากข้างหลังฟังดูเหมือนกำลังจะหลับหรืออาจจะเข้าสู่ภวังค์หลับตื้นๆแล้ว เซียวเซินเว่ยกำลังจะหันไปหาแต่ก็รู้สึกถึงมืออุ่นที่ยื่นมาจับมือเขาที่เอวไว้ เขาได้ยินเสียงงัวเงียตอบกลับว่า อยู่ตรงนี้ มือของหลงหยินแห้งแอละอุ่นเหมือนกับประกายความอบอุ่นของแสงยามรุ่งอรุณที่มีอยู่ในแววตาเขาเสมอ มือนั้นบีบนิ้วเย็นๆของเขาเบาๆแล้วเซียวเซินเว่ยก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แนบชิดเข้ามาจากด้านหลัง แขนที่โอบรัดเอวเขาแน่นขึ้นแล้วเซียวเซินเว่ยก็ถูกดึงเข้าไปในอ้อมกอด ยังหนาวอยู่ไหม มือเย็นจัง เสียงของอัลฟาดังขึ้นข้างหูเซียวเซินเว่ย เขารู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆที่เป่ารดบริเวณต้นคอ แผ่นหลังแนบกับร่างอุ่นๆเซียวเซินเว่ยเงียบไปครู่หนึ่ง หลงหยินฉันไม่หนาวแล้ว ไม่มีคำตอบจากด้านหลังแต่แขนที่โอบอยู่ก็แน่นขึ้นอีกนิด เดี๋ยวจะเป็นหวัดนะ ฉันนั่นแหละที่เย็นเกินไป ไม่เป็นไรหรอก เซียวเซินเว่ยรู้สึกว่าหลงหยินเอาหัวมาซุกตรงไหล่ของเขา เขาถอนหายใจเบาๆ ฉันเป็นซอมบี้ไม่กลัวหนาวหรอก จากนั้นอากาศก็เงียบสนิทไปนาน แล้วเซียวเซินเว่ยก็ได้ยินเสียงหลงหยินพูดออกมาเบาๆ นายไม่ใช่ซอมบี้นายไม่เหมือนพวกนั้นเลย นายแค่ป่วยเท่านั้นเอง